ครับ สวัสดีครับครับ
ครับเริ่มต้นแบบนี้กันครับอาจารย์อธิบายให้คุณผู้ชมพอจะได้เข้าใจก่อนเล็กๆน้อยๆนะครับสั้นๆว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยคืออะไรครับ
ครับ วันนี้ก็คงจะเป็นการคุยภาพรวมเพื่อ
ครับ
ครับ
ที่จะให้ท่านผู้ชม ได้ได้เห็นภาพรวมนะครับว่าการ
ครับ
อืม
อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเนี่ยคืออะไรนะครับ
อืม
ก่อนที่เราจะนำไปสู่การอภิปรายวันจริงๆก็คือวันที่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมหกห้าที่จะถึงนี่ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ
ฮะ
ครับ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลคืออะไรนะครับก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ปีหกสิบของเราปีล่าสุดนะครับหรือว่าภาษาชาวบ้านเนี่ย เราจะใช้คำง่ายๆก็คือว่าศึกซักฟอกนะครับศึก
ครับ
อืม
ซักฟอก
ครับ
ระหว่างฝ่ายค้านกับกับฝ่ายรัฐบาลนะครับทีนี้เอ่อเรามาดูเรามาดูแนวทางหรือว่ากระบวนการของการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนิดนึงนะครับ
ฮะ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเนี่ยเป็นมาตรการควบคุมผมใช้คำนี้นะครับควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน คือเอาง่ายๆคือแปลความก็คือเป็นการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอย่างตรงไปตรงมาวิธีทางหนึ่งนะครับ
ครับ
โดยเป็นการตรวจสอบถ่วงดุล ในในในทางวิชาการเราใช้คำว่าเป็นการตรวจสอบทางการเมืองนะครับ
ครับ
โดยการทำงานของรัฐบาลเนี่ยจะต้องได้รับความไว้วางใจจากฝ่ายนิติบัญญัติ
ครับ
นะครับ
อืม
รัฐบาลจะทำงานต่อไปได้ในอนาคตเนี่ยแน่นอนครับจะต้องได้รับความไว้วางใจจากฝ่ายนิติบัญญัติแน่นอน แต่ถ้าหากว่ารัฐบาลหรือรัฐมนตรีท่านใดท่านหนึ่งหรือใดใดใดหนึ่งเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะได้รับความไว้วางใจจาก นิติบัญญัติได้เนี่ยนะครับจากฝ่ายนิติบัญญัติได้เนี่ยแน่นอนครับการไว้วางใจเนี่ย จะมีประสิทธิผลค่อนข้างมากซึ่งจะทำให้
ครับ
รัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีทั้งชุดเนี่ยพ้นจากตำแหน่งได้ นะครับนี่คือนี่คือ process หรือว่านี่คือกระบวนการ ของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืมครับ
นะครับดังนั้นในตัวของ รัฐบาลเนี่ย ตั้งแต่วันแรกจนถึงก่อนที่จะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย การปฏิบัติหน้าที่ในหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองเนี่ยจะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
นอกจากจะปฏิบัติตาม กฎหมายที่ให้อำนาจแล้วนะครับการบริหารราชการแผ่นดิน การไม่เอื้อ หรือการไม่ใช้อำนาจตัวเองเอื้อประโยชน์เอกเอกชนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ประเด็นที่ฉ้อฉลหรือการ บริหารราชการแผ่นดินที่ล้มเหลวเนี่ย
ฮะ
รัฐบาลหรือรัฐมนตรีรายใดรายหนึ่งเนี่ยจะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับนี่คือนี่คือการทำงานของรัฐบาลส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งก็คือแน่นอนครับการ ตั้งญัตติหรือการ ตั้งกระทู้ตั้ง การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยแน่นอนครับต้องเกิดมาจากฝ่ายค้าน ครับฝ่ายค้านเองเนี่ยไม่ใช่จะถามหรือว่าไม่ใช่จะตั้งข้อประเด็นหรือตั้งข้อสังเกตเนี่ย
ครับ
ตามอารมณ์หรือตาม ในหน้าข่าวหนังสือพิมพ์นะครับ ฝ่ายค้านเองเนี่ยจะต้องมีข้อมูลเชิงลึก และข้อมูลเชิงลึกดังกล่าวเนี่ยนะครับจะต้องเป็นข้อมูล ข้อมูลข้อเท็จจริงที่ เมื่อเมื่อสาธารณะฟังแล้วหรือเมื่อใครฟังแล้วเนี่ย
อืม
สามารถที่จะเอาผิด หรือสามารถที่จะแสดง หรือสามารถเชื่อเชื่อได้ว่านะครับว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเนี่ย น่าจะนะครับหรืออาจจะสุ่มเสี่ยงหรืออาจจะเข้าข่ายของการกระทำความผิด หรือการกระทำทุจริตหรือการเอื้อประโยชน์ดังที่ผมได้กล่าวข้างต้นนะครับ
ครับ
ดังนั้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันจึงเป็นการแสดงบทบาทท่าทีในระบอบประชาธิปไตย ทั้งการตรวจสอบถ่วงดุลจากฝ่ายค้านเอง ในส่วนของรัฐบาลเองก็ต้องแถลง
ครับ
นะครับจะต้องชี้แจงประเด็นที่ฝ่ายค้านเนี่ยตั้งข้อสังเกตนะครับ ดังนั้น ถามว่าประชาชนจะได้อะไรจากการ ศึกซักฟอกครั้งนี้ครับ
อืม
ผมผมอยากให้พวกเราเปลี่ยน วิธีคิดว่าการอภิปรายในรัฐสภาเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ หรือว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะ
ฮะ
พิศวงมากมากนะนะแต่ว่า
อืมอืม
โอเคอย่างน้อยๆเนี่ยอยากให้ท่านเนี่ยได้ดูบทสรุปของแต่ละวันจากหน้าสื่อต่างๆที่ฝ่ายค้านเนี่ยแต่ละท่านเนี่ย ได้ตั้งประเด็นหรือว่าตั้งโจทย์การทำงานของรัฐมนตรี
ครับ
หรือรัฐบาลอย่างไรนะครับ
ครับ
และรัฐบาลและรัฐมนตรีเหล่านั้นเนี่ยได้ตอบข้อชี้แจงหรือข้อซักฟอกนั้นน่ะ ชัดเจนไหม
อืม
เอ่อครบครบถ้วนไหม หรือยังเป็นประเด็นที่ยัง สังคมเคลือบแคลงสงสัย
อืม อืม
ดังนั้นดังนั้นประเด็นต่างๆเหล่านี้แม้ว่าในสังคมไทยอ่ะ ผมเชื่อว่าคอการเมืองหลายๆท่านจะรู้ว่า โอ้อภิปรายไม่ไว้วางใจไปยังไงก็อยู่รอดยังไงก็อยู่รอดแต่อย่าลืมนะครับณปัจจุบันนี้การเมืองสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ย
ครับ อืม
รัฐมนตรีรายใดหรือรัฐบาลไม่สามารถที่จะชี้แจง สิ่งที่ฝ่ายค้านเนี่ยหรือการไม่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 วางใจเนี่ยนะครับ
อืม
ได้อย่างชัดเจนครบถ้วนเนี่ย สังคมเขาตั้งข้อสงสัยแน่นอนนะครับ มันมันมันจะกระทบต่อความสง่างามของการดำรงตำแหน่งในหน้าที่การเมืองดังนั้นถามว่าประชาชนได้ได้ประโยชน์อะไรนอกจากที่จะเป็นในฐานะผู้เสียภาษีแล้วเนี่ยประชาชนก็จะมีทางเลือกว่าเอ๊ะ
ครับ อืม
รัฐบาลปัจจุบันหรือว่า ตัวแทนหรือรัฐมนตรีปัจจุบันเนี้ยที่พวกตนเองได้เลือกเข้าไปเนี่ยมีผลงานอย่างไร ทำเพื่อประโยชน์สาธารณะไหมหรือทำเพื่อประโยชน์เพื่อพวกพ้องหรือว่าการกระทำทุจริตหรือเอื้อประโยชน์อะไรอะไรประมาณนี้ครับนี่คือสาระสำคัญหรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ที่มีประโยชน์ทั้งต่อการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลเองแล้วก็เป็นประโยชน์ของประชาชนในการรับรู้ว่าการทำหน้าที่ของรัฐบาลและฝ่ายค้านณปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรครับ
ครับ ครับครับครับอาจารย์ครับทีนี้ว่าในช่วงระยะเวลาประมาณสักกี่วันเนี่ยสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สี่วันเนี่ยมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจน่าจะติดตามไหมครับ
มีประเด็นอะไรน่าติดตามนะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยผม ให้น้ำหนักกับ การทำการบ้าน ในเครื่องหมายคำพูดเลยนะครับ อของฝ่ายค้านนะครับ
ครับ
ผมผมไม่ค่อยให้ความสนใจว่ารัฐมนตรีจะถูกอภิปรายจะกี่คน สิบคนสิบห้าคนหรือว่าณตอนนี้สิบเอ็ดคนรวมทั้งนายกรัฐมนตรีนะครับผมผมไม่ให้ความสำคัญจำนวนรัฐมนตรีแต่ว่าผมให้ความสำคัญว่าฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนผู้อภิปรายหรือว่าการเตรียมหลักฐานเนี่ย สามารถที่จะชี้ให้สังคมเห็นได้หรือไม่ว่า
ครับ
รัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยมี การทำงานหรือว่ามีการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยเป็นไปตามญัตติ ของฝ่ายค้านที่ได้ขอญัตติต่อสภาอภิปรายไม่ไว้วางใจไหม
ครับครับ
เพราะไฮไลท์มันอยู่ที่ไฮไลท์มันอยู่ที่ว่าฝ่ายค้านหรือผู้อภิปรายเนี่ยได้เตรียมตัวในข้อมูลข้อเท็จจริงเชิงลึกอย่างไร
ครับ
เพราะข้อมูลเหล่านี้ จะมีผลกระทบต่อ การชี้แจงของรัฐมนตรีหรือรัฐบาลว่าเขาสามารถตอบข้อสังเกตได้หรือไม่
ครับครับก็ต้องติดตามนะครับไม่ว่าจะในมุมของทั้งรัฐบาลทั้งค้านถูกไหมฮะอาจารย์
ดังนั้น ดังนั้น
ครับ
ใช่ครับ
ครับอาจารย์ได้ครับขอบพระคุณมากครับตรวจสอบครบถ้วนครับขอบพระคุณครับ
ครับครับยินดีครับครับยินดีครับ
ครับขอบพระคุณ
ขอบพระคุณครับ